สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวเก่งคือเก่าครับผม ก็มื้อนี้มีไก่มาแบ่งครับ เป็นไก่แปลกๆจักหน่อยครับผม ไก่ฟ้าคอแหวนแดงครับผม เป็นไก่ต่างประเทศครับ ประเทศเกาหลี เกาหลีใต้ครับผม ประเทศเกาหลี ถูกกฎหมายครับผม เป็นไก่ต่างประเทศบ่ผิดกฎหมายครับผม บ่แม่นไก่ไทย ก็ต้องการใช้พื้นที่ครับผม ต้องการใช้พื้นที่ครับ เลยจำเป็นต้องแบ่งออกครับผม สามตัวเลยครับ สามตัว จักหน่อยก็ไข่แล้วครับผมนี่ อันนี้ก็ฤดูมันไข่แล้ว อันนี้ก็พร้อมไข่แล้วครับ ทั้งสองตัว พร้อมไข่ทั้งสองตัวครับ ตัวเมียสองตัว เป็นไก่ฟ้าคอแหวนแดงครับ งามครับผม ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับผม ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ครับ นี่ตัวแม่ครับผม ลายๆจั่งซี้ มีสองตัว ตัวหนึ่งก็เลี้ยงมาตั้งแต่ไข่พุ้นครับ ตัวพุ้นครับผม ตัวหลังหมู่พุ้น ตัวหลังหมู่ ซื้อไข่มาฟักครับผม ซื้อไข่มาฟักเอา แต่อยู่ในไข่พุ้นล่ะ ก็เลี้ยงมาจนใหญ่พร้อมๆกันครับ มีสามตัวครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม คันสนใจก็โทรมาทักเฟซมาก็ได้ แล้วทิ้งไว้ให้ติดต่อครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ